ครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับอีดำฟาร์มนะจ๊ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเมลอนนะครับผม ตัวนี้เราจะมารีวิวเป็นตัวฮามิกัวนะครับฮามิกัวของเทพมงคลฟาร์มนะครับผม นี่ครับสภาพต้นตอนนี้เหลือลูกสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่า รื้อไปหมดแล้วนะอันนั้นก็ไม่ค่อยดีนะครับผม ต้นตายเรารื้อไปแล้วนะครับผม ตัวนี้ทำไมเหลือไว้นะครับ ก็หนึ่งรีวิวสองก็คือเขาผสมเกสรที่หลังเพื่อนเลยนะครับผม ก็รู้สึกจะผสมวันที่สิบ สิบหก สิบเจ็ด อ่าสิบหก สิบเจ็ด อ่ากรกฎา นะวันนี้วันที่ถ่ายคลิปที่เป็นวันที่วันที่สาม อ่ากันยายนนะครับผมก็ผ่านมานานมากนะครับก็ดึงมาจะเกือบ ห้าสิบกว่าวันแล้วมั้งนะครับผม อ่าค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่นะ ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมเนี่ยนะ ดูสภาพต้นเขาก็โทรมมากๆด้วยนะครับผม นะฮะเราจะไป เทสดูกินดูรีวิวดูว่ามันจะ อร่อยไหมนะครับผม มันจะหวานไหมแต่เราขายไปหมดแล้วนะครับผม ก็ลูกใหญ่มากๆเลยนะครับลูกนี้น่าจะอยู่ที่สี่โลกว่าถึงห้ากิโลเลยนะครับใหญ่มากนะครับผม เนี่ยอันนี้คือไซส์ปกตินะ มันมันมีเจ็ดกิโลอยู่นะครับ เจ็ดกิโลก็มีนะครับ แต่ลูกนี้น่าจะอยู่ที่สี่ไม่สี่ก็ห้ากิโลนะครับ คือใหญ่เนื้อเนี่ย เนื้อเยอะนะเท่าที่ อ่าเราผ่ากินไปบ้างบางลูกนะครับผม ตัวนี้ขายหมดแล้วนะ ก็ นึกว่าจะขายไม่หมดเพราะว่าลูกใหญ่มากนะครับผมแต่ก็หมดแล้วก็ไม่พอด้วยนะครับเพราะรสชาติค่อนข้างดีนะครับผม ลูกค้ากินแล้วติดใจแล้วก็สั่งเพิ่มก็มีนะครับแต่เราไม่มีของให้แล้วนะครับหมดตอนนี้เหลือลูกสุดท้าย เอาไว้รีวิวด้วยนะครับผมคือพันธุ์นี้ยังไม่เคยรีวิวนะ ก็ปลูกครั้งแรกด้วยนะฮามิกัวเป็นหน้าฝนเต็มๆเลยครับเสียเยอะมากครับได้แค่ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ลูกใหญ่ดีครับลูกใหญ่ดีหวานหวานด้วยนะ นะวันนี้เราก็จะมาตัดกันเดี๋ยวมันจะเน่าก่อนนะครับมันเลยเวลามาเยอะนะครับผม เสียงก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดกันนะครับ อึ๊บอ่าเดี๋ยวไปดีรีวิวกัน ไปดูว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงนะครับผม ครับผมไปไปลองชิมกันอาจจะวางไว้สักคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออาจจะกินเลยนะครับ ไปดูกันครับผม โอเคถึงเวลาที่เราจะมาชิมกันนะครับลูกนี้เรามาดูน้ำหนักกันก่อน ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะ ตัวนี้มันจะโกงอยู่หนึ่งขีดนะครับ โอ้โหห้ากิโล
สี่โลเก้า
สี่โลเก้า เนี่ย มาดูลายเน็ตดูลายดูลายเลยอืม ลายเขาดีมากเลยนะดู ไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวเนี่ย ใกล้ไหม เนี่ยใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูบังผมหมดเลย อันนี้ไซส์ปกตินะที่ฟาร์ม จริงๆมันมีใหญ่กว่านี้อีก โอเคมาเริ่มผ่า เดี๋ยวคนถ่ายจะเบื่อ ความฉ่ำดู น้ำหยดปิ่งปิ่ง
บ่มกี่คืนละอันเนี้ย
สองคืน สี่สิบแปดชั่วโมง ดูเนื้ออ่ะมาดูชัดๆ จะเป็นอย่างไร นี่ดูความกรอบนี่ แน่นๆเลยอ่ะ โอ้โห
ใส่ไม่มี
ชัดเจนพี่น้อง ผ่าโชคดีมากเนื้อไม่ติดเลย โอเค มา จริงๆบ่มนานๆก็ดีนะแต่เราจะไม่บ่มนานนะเราอดไม่ไหวนะครับผม โอ้โหชิ้นใหญ่มากดู เอาผมจะเอาตรงนี้วัดบิกแล้วกัน ตรงกลางนี่นะ
ต้องเก็บไว้ถ่ายรูปเลยนะรูปเนี้ย
ฟึบ ชิ้นกลางแล้วกันนะครับผม โอเค
กินอะไร
ชิมก่อนชิมไป มันถ่ายใกล้ไปไหม เราจะเอาชิ้นนี้นะนี่ดูดูจะวัดบิกเนี่ยเนี่ยเนี่ย ชิ้นตรงกลางเนี่ย มีคนชิมอยู่นะ อยู่ข้างๆอยู่ เป็นไงมันหวานไหม ฮะ
อิ่ม หวาน
อะไรคืออิ่ม ขอแค่สิบสามบิกก็พอใหญ่ขนาดนี้ สิบสามบิกนะ โว้สิบสามเกือบสิบสี่ สิบสามเกือบสิบสี่นะครับ ก็สิบสี่นั่นแหละ มันนิดเดียวเองอะ นี่ตัวนี้กลางไส้นะครับผม ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ชึบ เอาหน้าลงนิดนึงเออ นี่ อยู่ประมาณนี้ครับสิบสี่บริกนะครับผม ก็มาตรฐาน โอเคอยู่ เอาเห็นแล้วแหละ เออ พอ เห็นแล้วแหละ เป็นไงคุณชิม
เมลอนมาตรฐานมันกี่บิก
สิบสี่ สิบสี่ขึ้น แต่ลูกใหญ่ขนาดนี้ได้สิบสี่นี่คือสุดแล้วนะ มันใหญ่มากนะพี่น้อง ใหญ่จริงๆ อันนี้คือไซส์ปกตินะครับ ที่เราทำได้ก็มีหกกิโลเจ็ดกิโลก็มี เยอะด้วยนะครับ ไม่ใช่มีลูกสองลูก เยอะ ถ้าไซส์เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะสี่ สี่โลถึงห้ากิโลครึ่งเยอะมาก เอาไม่อยู่นะครับ ผมใหญ่มาก นี่แหละน้ำหมักปลา เป็นอินทรีย์นะครับ น้ำหมักปลา ทำหวานก็แบบอินทรีย์ด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้นะครับ เราก็จะไป กินแล้วนะครับ แต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวมาอิ่มมากเลยตอนนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย กิน